สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง เบาๆ ปล่อยทุกอย่างแล้วมองให้เห็นธรรม เมื่อใจค่อยๆ ผ่อนลงจากความคิดทั้งปวง ความหนักที่เคยทับอยู่ก็คลายออกทีละน้อย และในความผ่อนนั่นเองที่ทำให้เราเริ่มเห็นตามความจริงว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ แม้แต่ความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็เพียงเป็นสภาวะธรรมชั่วคราว ที่เกิดแล้วก็ดับไปตามธรรมดา เมื่อเราปล่อยทุกอย่างลงด้วยใจที่อ่อนโยน ไม่บังคับให้สงบ ไม่ฝืนให้ปล่อยวาง แต่แค่รู้ทันอย่างนอบน้อมว่า ปรากฏการณ์ทั้งหลายกำลังเกิดขึ้นเองตามเหตุ ใจก็เริ่มวางความเป็นเราลงเล็กน้อย และเริ่มเห็นว่าความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการเข้าไปยึดถือในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนั่นเอง เมื่อมองลึกเข้าไปในกายและใจ เราจะพบว่าไม่มีสิ่งใดตั้งมั่นเป็นแก่นสาร ความคิดผุดขึ้นแล้วเลือนหาย อารมณ์เกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนรูป ความรู้สึกกายเกิดจากผัสสะแล้วก็ดับไป ทันทีที่เหตุหมด ทุกสิ่งเป็นไปตามไตรลักษณ์โดยไม่ขึ้นกับความต้องการของใคร และการเห็นตรงนี้ด้วยปัญญาทำให้ใจเริ่มเบาอย่างแท้จริง เมื่อเรายอมรับว่าโลกไม่อาจเป็นไปตามใจเราได้ทั้งหมด ใจจึงลดการดิ้นรน ลดการผลักสิ่งที่ไม่ชอบ ลดการดึงสิ่งที่ปรารถนา และในจังหวะที่การดิ้นลดลงนั่นเอง ใจก็เริ่มมองเห็นความสงบที่เกิดจากการไม่ไปต่อต้าน ธรรมชาติของปรากฏการณ์ ความสงบที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเกิดจากความไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรามีสติคอยรู้เท่าทันทุกความเคลื่อนไหวภายในใจ ไม่ลืมรู้ลมหายใจเข้า ไม่พลาดลมหายใจออก ใจจะค่อยๆเห็นว่า ความคิดที่เคยดูใหญ่โตนั้น แท้จริงเป็นเพียงสังขารหนึ่ง ที่เกิดขึ้นแล้วดับอย่างรวดเร็ว และเมื่อเห็นการเกิดดับชัดเจน ใจจะคลายการสำคัญมั่นหมาย ลดความหนักลงอย่างไร้เงื่อนไข เมื่อความรู้ตัวเริ่มตั้งมั่น และความวุ่นวายเริ่มคลายตัวลง ใจจะเห็นว่าทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำให้เราอ่อนล้า แต่เพื่อให้เราเห็นอุปทานที่เรากำลังเกาะอยู่โดยไม่รู้ตัว และเมื่ออุปทานเริ่มถูกเห็นด้วยสติ มันจะค่อยๆสลายตัว เหมือนฟองน้ำค่อยๆจางไปในผืนน้ำอันสงบ เมื่อเรามองให้เห็นว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ใจก็ไม่โทษใคร ไม่โทษตนเอง แต่หันกลับมาศึกษาเหตุแห่งความทุกข์อย่างตรงไปตรงมา อะไรเป็นเหตุให้ความฟุ้งซ่านเกิด อะไรเป็นเหตุให้ความสงบเกิด และเมื่อเข้าใจเหตุอย่างแท้จริง ใจก็เดินไปสู่ความปล่อยวางได้อย่างถูกทางตามที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้ เมื่อการรู้ตามจริงชัดขึ้นเรื่อยๆ ใจก็ยิ่งเบา ยิ่งโปร่ง ยิ่งไม่ต้องสร้างความสงบขึ้นด้วยความพยายาม เพราะความสงบแท้จริงเกิดจากการไม่ปรุงแต่งเกินความจริง ไม่เติมเรื่องราวให้หนักเกินเหตุ และไม่ดึงอดีตหรืออนาคตเข้ามาซ้ำเติมปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่ เมื่อเราปล่อยให้ธรรมะทำงานของมันเอง ด้วยการรู้เท่าทันปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอ ใจก็เริ่มเห็นความงดงามของกายและใจที่เป็นไปตามธรรมชาติ ความงามของความไม่เที่ยงที่ทำให้ทุกสิ่งเป็นอิสระจากการยึดถือ และความงามของความว่างที่ไม่ต้องการการเติมแต่ง แต่เพียงต้องการการรู้ตรงตามจริงเท่านั้น เมื่อใจเห็นธรรมชัดขึ้นทีละนิด ความหนักก็ลดลงทีละชั้น ความยึดก็คลายทีละเส้น และความว่างโปร่งของปัจจุบันขณะก็ค่อยๆ เปิดให้เห็น เปิดให้วาง เปิดให้เข้าใจว่า การปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งโลก แต่คือการวางความหลงที่ไปยึดโลกไว้อย่างผิดๆเท่านั้น เมื่อใจเริ่มสัมผัสความโปร่งเบาภายใน เราจะรู้สึกได้เองว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปเสาะหาไกลจากที่ไหน ไม่ต้องพยายามดึงเข้ามา ไม่ต้องบังคับให้เกิด เพราะในความเป็นจริง ความสงบมีอยู่แล้วในใจทุกคน เพียงถูกบดบังด้วยความคิดปรุงแต่งที่เราปล่อยให้ทำงานมากเกินไป และเมื่อความคิดเริ่มช้าลง ความสงบก็เผยตัวออกมาด้วยธรรมชาติของมันเอง เมื่อเรามองกายมองใจด้วยสายตาแห่งปัญญา เราจะเห็นความจริงว่า ความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่ปัญหา แต่การที่เราไม่รู้ทันความรู้สึกนั้นตั้งหากที่เป็นปัญหา ความโกรธไม่ทำร้ายเรา แต่ความไม่รู้ขณะมีความโกรธตั้งหากที่ทำให้ทุกข์หนักขึ้น และเมื่อสติเริ่มจับได้ทัน แม้เพียงวูบเดียว ความโกรธนั้นก็อ่อนกำลังลงทันที เหมือนเปลวไฟที่ขาดเชื้อเพลิง เมื่อเราปล่อยทุกอย่างลงอย่างอ่อนโยน ใจจะเริ่มเห็นความเป็นเหตุเป็นผลของทุกสิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ เห็นว่าความสุขเกิดได้เพราะเหตุที่ดี ความทุกข์เกิดได้เพราะเหตุที่ไม่เกื้อกูล ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นแบบไร้ที่มา และเมื่อเข้าใจเหตุปัจจัยเช่นนี้ ใจก็เริ่มคลายความตำหนิตนเอง คลายความตำหนิคนอื่น และหันกลับมาพิจารณาเหตุแทนที่จะติดอยู่กับผล เมื่อปัญญาเริ่มเห็นความไม่เที่ยงอย่างต่อเนื่อง ใจก็เริ่มปล่อยได้ลึกขึ้นทีละนิด ปล่อยความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ ปล่อยความยึดถือในตัวเราของเรา ปล่อยความหมายที่เคยใส่ไว้ในเหตุการณ์ต่างๆ มากจนเกินความจริง และในจังหวะที่วางลงจริงๆ แม้เพียงเสี้ยววินาที ใจก็สัมผัสได้ถึงความเบาที่ไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้ เมื่อความรู้ตัวตั้งมั่นมากขึ้น ใจก็เริ่มเห็นว่าปัจจุบันขณะเป็นพื้นที่เดียวที่ความจริงดำรงอยู่ อดีตเป็นเพียงเงาที่ความคิดสร้างขึ้น อนาคตเป็นเพียงความคาดหวังที่ยังมาไม่ถึง มีแต่ขณะนี้เท่านั้นที่เป็นของจริง และเมื่อใจอยู่กับขณะนี้ได้ ความวุ่นวายทั้งหลายก็เหมือนถูกวางไว้ด้านหลัง เหลือเพียงความสงบที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมา เมื่อเราไม่ปรุงแต่งเกินสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ใจก็เริ่มเห็นความเป็นธรรมชาติของชีวิตชัดเจนขึ้น เห็นว่าทุกสิ่งมาเพียงชั่วคราวแล้วก็จากไป เห็นว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหาอย่างเหน็ดเหนื่อย และความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวจนต้องหลีกหนี ทั้งหมดล้วนเป็นเพียงคลื่นเล็กๆ ในมหาสมุทรแห่งธรรม เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้นเอง เมื่อเราปล่อยให้ธรรมะทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เร่งเร้า ไม่บังคับใจ ใจจะค่อยๆ เข้าสู่ความตั้งมั่น ที่ไม่แข็งเกินไป และไม่อ่อนเกินไป เหมือนสายน้ำที่ไหลไปตามทางของมันอย่างอิสระ ไม่ฝืน ไม่ต้าน ไม่เร่งรีบ และในความไหลนั่นเอง ใจก็เริ่มเห็นชัดขึ้นว่า การวางคือความอิสระอย่างแท้จริง เมื่อใจสงบลงมากพอ เราจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์ทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายเรา หากแต่เกิดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้ธรรมะภายในจิต เปิดโอกาสให้เราเห็นกิเลสที่เรายึดไว้โดยไม่รู้ตัว เปิดโอกาสให้เราเติบโตภายในอย่างลึกซึ้ง และเมื่อเราเข้าใจตรงนี้ ความทุกข์ก็ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่คอยชี้ธรรมอยู่เงียบๆ เมื่อเราฝึกมองความคิดด้วยความรู้ตัวที่อ่อนโยน เราจะเห็นว่าความคิดไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเชื่อทุกครั้งที่มันผุดขึ้นมา เพราะความคิดเป็นเพียงสังขารชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย และดับไปอย่างรวดเร็วเมื่อเหตุหมด การเห็นความคิดเป็นเพียงความคิดเช่นนี้ทำให้ใจกว้างขึ้น เบาขึ้น และไม่หลงเข้าไปเป็นทาสของมันเหมือนที่ผ่านมา เมื่อเรามองเห็นธรรมชาติของความรู้สึกอย่างละเอียด เราจะพบว่าความรู้สึกสุขก็ไม่เที่ยง ความรู้สึกทุกข์ก็ไม่เที่ยง แม้ความวางเฉยก็ไม่เที่ยงเช่นกัน ทั้งหมดล้วนเป็นเพียงอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาตามเหตุปัจจัย และจากไปอย่างเรียบง่าย ไม่มีอะไรควรยึดไว้ด้วยความหลง เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็เริ่มวางได้เองโดยไม่ต้องใช้คำสั่งจากสมอง เมื่อใจรู้ชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ของเรา น้ำหนักของชีวิตที่เคยแบกก็เบาลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะสิ่งที่เราเคยคิดว่าของกูหรือตัวกู เริ่มถูกมองด้วยสติ และเมื่อมองด้วยสติ ความจริงจะเผยขึ้นว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นของเราได้จริง ๆ แม้แต่กายนี้ก็เพียงอาศัยอยู่ชั่วคราว ใจเองก็เป็นเพียงกระแสของสภาวะที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา เมื่อสติเริ่มต่อเนื่องมากขึ้น ใจก็เริ่มจับความละเอียดของการเกิดดับได้ชัดขึ้นกว่าเดิม เห็นว่าความคิดที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ดับไปแล้ว อารมณ์ที่เคยมืดหม่นเมื่อเช้านี้เบาบางลงแล้ว ความเจ็บปวดทางใจก็เคลื่อนไปตามกระแสของเวลา ไม่มีอะไรยืนหยัดอยู่ได้นานแม้เพียงขณะเดียว และการเห็นความไม่เที่ยงเช่นนี้อย่างแจ่มแจ้งทำให้ใจค่อยๆ ลดการยึดมั่นถือมั่นลงโดยอัตโนมัติ เมื่อใจเริ่มวางภาระที่ไม่จำเป็นทีละชั้น เราจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านที่แท้จริงภายในตัวเอง บ้านที่ไม่ต้องสร้างใหม่ ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องต่อเติม เพียงแค่เปิดพื้นที่ให้ความรู้ตัวได้ทำงานอย่างบริสุทธิ์ และในพื้นที่นั้น ใจจะได้สัมผัสความสงบเรียบง่าย ที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอกแม้แต่น้อย เมื่อเราปล่อยความคาดหวังที่มีต่อโลกลงทีละนิด เราจะเริ่มเห็นความจริงว่า โลกไม่เคยสร้างความทุกข์ให้เราเลยสักครั้งเดียว มีแต่ใจของเราที่เข้าไปปรุงแต่ง และต้านธรรมชาติของปรากฏการณ์ต่างๆ จนเกิดความทุกข์ขึ้นมาเอง และเมื่อเข้าใจตรงนี้ ใจก็ยอมปล่อยให้โลกเป็นอย่างที่มันเป็น ไม่กดดัน ไม่บังคับ ไม่ผลักไส เพียงรับรู้ด้วยความเข้าใจอันลึกซึ้ง เมื่อความรู้ตัวค่อยๆ ซึมลึกเข้าไปในทุกอาการของกายและใจ เราจะรู้สึกได้ว่าทุกสภาวะกำลังสอนอะไรบางอย่างตลอดเวลา ความปวดกำลังสอนเรื่องทุกขัง ความแปรปรวนของอารมณ์กำลังสอนเรื่องอนิจจัง ความไม่มีตัวตนที่ยึดไม่ได้สักอย่างกำลังสอนเรื่องอนัตตา และเมื่อเราเห็นไตรลักษณ์ในทุกอิริยาบถเช่นนี้ ใจก็เริ่มเข้าใจธรรมะจากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่จากความจำหรือคำสอนเพียงอย่างเดียว เมื่อใจเริ่มซาบซึ้งในความจริงตามธรรมอย่างต่อเนื่อง ความสงบก็ยิ่งแน่นและมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ เป็นความสงบที่ไม่ถูกทำลายง่ายๆ ด้วยคำพูดของใคร ไม่วุ่นวายเมื่อโลกภายนอกผันผวน ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว ความสงบนี้เกิดจากปัญญาที่เห็นความจริง จึงไม่ต้องคอยปกป้อง ไม่ต้องคอยรักษา มันตั้งมั่นด้วยตัวมันเอง เมื่อใจมีปัญญานำทาง ความกรุณาและความอ่อนโยนก็เกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องบอกตัวเองให้เป็นคนดี เพราะเมื่อเห็นว่าทุกคนต่างอยู่ภายใต้กฎแห่งเหตุปัจจัยเหมือนกัน ต่างมีความทุกข์เป็นของตัวเองเหมือนกัน ใจก็ลดการตำหนิผู้อื่น และเพิ่มความเข้าใจ ความเมตตาจึงไหลออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เพื่อยกตน แต่เพื่อเห็นความจริงว่าเราทุกคนล้วนกำลังเดินผ่านทุกข์เหมือนกันทั้งสิ้น เมื่อเราปล่อยให้ใจค่อยๆพักลงจากการดิ้นรนทั้งวัน ใจจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ความเหนื่อยไม่ได้มาจากงานหรือผู้คนเท่านั้น แต่มาจากความคิดที่หมุนอยู่ไม่รู้จบในใจเราเอง และเมื่อสติเริ่มเห็นการหมุนของความคิด การจับยึดของอารมณ์ การต้านสิ่งที่ไม่ถูกใจ ใจก็เริ่มอ่อนลงทีละนิด เหมือนเชือกที่ค่อยๆคคลายออกจากการผูกแน่นมาเป็นเวลานาน เมื่อเรากลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างเงียบๆ ใจจะเริ่มเห็นว่า ความจริงทั้งหมดกำลังปรากฏอยู่ต่อหน้า โดยที่เราไม่เคยตั้งใจมองมากก่อน ความคิดกำลังเกิดขึ้น ความรู้สึกกำลังไหลผ่าน อารมณ์กำลังเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรหยุดนิ่งสักสิ่งเดียว และเมื่อเห็นเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง ใจก็เริ่มเข้าใจคำสอนที่ว่า สิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง อย่างลึกซึ้งจากภายใน ไม่ใช่แค่การท่องจำ เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงในทุกสภาวะ ใจจะเริ่มอ่อนโยนต่อทุกสิ่งมากขึ้น ไม่รีบตัดสินใคร ไม่รีบผลักความไม่ชอบออกไป ไม่รีบคว้าความสุขไว้ด้วยความกลัวว่าจะหายไป เพราะใจเริ่มรู้ว่า ทุกอย่างต้องไปตามเส้นทางของมันเอง จะห้ามความดับก็ได้ จะบังคับให้คงอยู่ก็ไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้มีเพียงรู้ทัน และยอมรับความจริงอย่างสงบเท่านั้น เมื่อสติเริ่มละเอียดขึ้น ใจจะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเรานั้น ไม่ได้เกิดเพราะเหตุการณ์ภายนอกทั้งหมด แต่เกิดเพราะการปรุงแต่งต่อจากเหตุการณ์ต่างหาก เหตุการณ์มีขนาดเท่านี้ แต่ใจไปขยายมันด้วยความคิดเท่านั้น ไปผูกมันด้วยอดีต ไปส่งมันต่อด้วยอนาคต จึงยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเห็นตรงนี้ชัดเจน ใจก็หยุดเติมเชื้อให้ความทุกข์ ความหนักก็ลดลงเองโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อใจสัมผัสความโปร่งเบา เพราะการไม่ปรุงแต่งเกินสิ่งที่เป็น เราจะรู้ว่า แท้จริงแล้ว การปล่อยวางไม่ใช่การแก่กล้าแบบฝืนใจ ไม่ใช่การทำเป็นเฉยชา แต่คือผลลัพธ์ตามธรรมชาติของใจที่เห็นความจริง จนไม่อาจยึดถือได้อีกต่อไป เหมือนคนที่รู้ว่าก้อนถ่านไฟร้อนย่อมวางลงทันที ไม่ใช่เพราะใครบอกให้วาง แต่เพราะรู้ความจริงว่ามันเผา เมื่อปัญญาค่อยๆคมขึ้นในทุกลมหายใจ ใจก็เริ่มเห็นความเชื่อมโยงระหว่างเหตุและผลของชีวิตอย่างลึกซึ้ง เห็นว่าทุกการกระทำมีผล ทุกเหตุที่หว่านไว้ย่อมให้ผลตามธรรม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบไร้ที่มา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้เราเรียนรู้ และในความเข้าใจตรงนี้ ใจจึงเริ่มยอมรับสิ่งที่เกิดได้อย่างสงบ ไม่ผลักไส ไม่โกรธเกลียดชะตาชีวิต เพราะรู้ว่าทุกอย่างล้วนเดินตามเหตุของมัน เมื่อเราฝึกสติกับร่างกาย เราจะเห็นความจริงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราเลย มีแต่การเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หายใจเข้าเอง หายใจออกเอง เลือดไหลเวียนเอง ความเจ็บปวดเกิดขึ้นเอง ทั้งหมดทำงานโดยไม่ต้องขออนุญาตเรา การเห็นเช่นนี้อย่างลึกซึ้งทำให้ใจเริ่มปล่อยความหลงถือกายเป็นตัวเรา และเบาขึ้นอย่างคาดไม่ถึง เมื่อเราฝึกสติกับใจ เราจะเห็นความจริงอีกชั้นหนึ่งว่า ใจเองก็ไม่ใช่ของเราเช่นกัน เพราะเราบังคับไม่ให้คิดไม่ได้ บังคับไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ได้ บังคับไม่ให้โกรธไม่ได้ เราทำได้เพียงรู้ทันเท่านั้น และเมื่อรู้ทันได้ ความคิดก็อ่อนกำลังลง ความโกรธก็สลายตัวเร็วขึ้น ความฟุ้งซ่านก็จางลงไปเอง ไม่มีสิ่งใดอยู่ภายใต้การควบคุมของเราอย่างแท้จริง และนี่เองคือความงามของการเห็นอนัตตาในชีวิตจริง เมื่อใจเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตน การยึดถือก็ลดลงอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนเชือกที่ค่อยๆคคลายปมทีละปม ความหนักที่เคยมีในใจมานานก็เบาลงทีละชั้น ความสะสมที่เคยกองอยู่ก็ค่อยๆจางหาย ความวุ่นวายที่เคยเต็มพื้นที่หัวใจก็ค่อยๆเงียบลง และเมื่อพื้นที่ภายในเงียบสงบ ใจก็เริ่มมองเห็นธรรมที่ละเอียดกว่าเดิม เห็นการเกิดดับในระดับที่เบาสงบมากขึ้น และเมื่อเราค่อยๆผ่อนแรงของใจลง คลายความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างใจต้องการ ใจก็จะเริ่มสัมผัสภาวะธรรมที่ละเอียดขึ้น เห็นความไหวของอารมณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ และดับไปตามเหตุปัจจัยอย่างเงียบงาม ไม่มีสิ่งใดคงอยู่เป็นสาระแท้ถาวร เมื่อเราวางความยึดมั่นในตัวเราลงทีละน้อย ใจก็จะสัมผัสความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆ เห็นว่าความโกรธที่เคยแรงกล้า แท้จริงก็เป็นเพียงสภาวะที่เกิดจากผัสสะหนึ่ง กระทบแล้วปรุงแต่งแล้วก็ดับไปเอง หากไม่เติมเชื้อด้วยความไม่รู้ เมื่อสติตั้งมั่นและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน เราจะเห็นความจริงว่า ทุกข์ไม่เคยอยู่เพราะมันแข็งแรงกว่าเรา แต่ทุกข์อยู่เพราะเราพยายามยึดมันไว้โดยไม่รู้ตัว และเมื่อปล่อยลงแม้เพียงเล็กน้อย ใจก็โล่งกว่าที่เคย เมื่อเราสังเกตความเกิดขึ้นของอารมณ์ดี อารมณ์ร้าย ด้วยความรู้สึกตัว ไม่ตัดสิน ไม่ผลัก ไม่ดึง ใจจะสัมผัสสภาวะของความเป็นกลาง สภาวะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทางสายกลาง ซึ่งไม่ใช่การประนีประนอม แต่เป็นปัญญาที่เห็นตามจริงว่า อะไรควรยึด อะไรควรวาง เมื่อเรายอมถอยออกจากความคิดที่ฟุ้งไปไกล กลับมารู้ที่ความเป็นปัจจุบัน เราจะเห็นว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหาไกลเกินจริง แต่เป็นผลของใจที่ไม่ดิ้นรนเกินเหตุ ใจที่ตั้งอยู่บนความพอดี ความรู้ตัว และความไม่ยึดติด เมื่อมองทุกสิ่งด้วยสายตาแห่งเมตตาและปัญญา โลกที่เคยดูวุ่นวายก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะโลกสงบลง แต่เพราะใจเราสงบพอจะเห็นความจริงของโลก เห็นว่าแต่ละชีวิตต่างก็อยู่ภายใต้กฎเดียวกัน คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อรู้ตามความจริงว่าทุกสิ่งเป็นธรรมดาของการปรากฏและดับลง ใจจึงเริ่มปล่อยวางตามธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะบังคับให้ปล่อย แต่เพราะเห็นชัดว่าการยึดไว้ก็ไม่ได้ทำให้สิ่งนั้นอยู่ต่อ และไม่ได้ทำให้ใจดีขึ้น เมื่อเห็นธรรมในกายใจดังที่มันเป็น เราจะรู้ว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่ต้องปล่อยไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นความหลงภายใน ความหลงที่คิดว่าทุกอย่างในโลกคือของเรา เราควบคุมได้ ทั้งที่ทุกอย่างเป็นเพียงการไหลของเหตุปัจจัยอย่างต่อเนื่อง เมื่อใจเริ่มโปร่งเบาจากการเห็นตามจริงบ่อยๆ ความกรุ่นของอารมณ์ก็ลดลง ความแข็งของความเห็นผิดก็คลายลง และสิ่งที่เหลืออยู่คือใจที่ละเอียด นุ่มลึก และอ่อนโยนต่อโลกมากกว่าเดิม ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชมธรรมะสอนใจ ธรรมะดีๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง ถ้าหากทุกท่านชอบธรรมะเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อน สามารถรับฟังและรับชมคลิปได้ที่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สวัสดีครับ